สวัสดีค่ะ ปลาทูจากเพจเตรียมตัวปลูกถ่ายไตโดยญาตินะคะ วันนี้นำเสนอตอนที่ 82 ค่ะ ตอนปลูกถ่ายไตสามีภรรยากรณีคุณแต้และคุณกุ้ง เรื่องราวนี้เป็นประสบการณ์แบ่งปันจากเพื่อนป่วยในเพจ ปัจจุบันได้รับการปลูกถ่ายไตแล้วค่ะ คุณแต้คือคนไข้ คนรับไต เป็นภรรยา ยังไม่ฟอกเลือด เลือดกรุ๊ปโอค่ะ คุณกุ้ง คนให้ไต สามี กรุ๊ปเลือดโอ ปลาทู คนถ่ายทอดเรื่องราว แอดมินเพจ เตรียมตัวปลูกถ่ายไตโดยญาติ ใช้สิทธิประกันสังคม ปลูกถ่ายไตที่โรงพยาบาลศิริราช คุณแต้ ผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย แต่ใจนักเลง ที่ปลาทูบอกอย่างนี้คงไม่เกินจริงค่ะ เพราะว่าคุณแต้มีความแน่วแน่ยืนหยัดชัดเจนที่จะเลือกการบำบัดทดแทนไตด้วยการปลูกถ่ายไตเท่านั้น ถึงแม้ว่าตอนนั้น eGFR จะเหลือเพียง 6.73% ครีเอตินีน 7.84 และร่างกายก็มีอาการเหนื่อยมากๆ คุณแต้เล่าย้อนว่า ปีที่แล้วมีภาวะไตเสื่อมร่วมกับไตอักเสบชนิด ANCA จึงทำให้ไตที่เสื่อมอยู่แล้วลดประสิทธิภาพการทำงานลงอย่างรวดเร็ว คุณหมอแนะนำวิธีการรักษาเบื้องต้นคือ ใช้ยาเคมีกดภูมิ 6 โดส และกินยาสเตียรอยด์เพื่อรักษาอาการอักเสบ ซึ่งคุณแต้ก็ตกลงค่ะ ลองรักษาวิธีนี้ดู ผลปรากฏว่า คุณแต้ได้รับไปเพียง 4 โดส ภูมิคุ้มกันร่างกายก็ตก ตัวบวม และโรคไม่ตอบสนองต่อยา คุณหมอจึงยุติการรักษา ด้วยเหตุนี้คุณแต้และคุณกุ้งจึงปรึกษาคุณหมอขอแนวทางการรักษาแบบประคับประคอง ไม่ขอฟอกเลือด เพื่อเตรียมการปลูกถ่ายไตใหม่โดยใช้สิทธิประกันสังคม กลางเดือนมกราคม ปี 2567 เอกสารถูกรวบรวมเพื่อยื่นขออนุมัติเข้าโครงการปลูกถ่ายไตจากประกันสังคม ที่โรงพยาบาลศิริราช ระหว่างรอการพิจารณา คุณแต้และคุณกุ้งได้ตรวจร่างกายตามรายการเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนผ่าตัด แน่นอนว่าการตรวจก่อนที่สิทธิ์จะอนุมัติ คือคนไข้ต้องจ่ายเองค่ะ คุณแต้บอกว่า ร่างกายพี่มันรอไม่ได้แล้วค่ะ eGFR หายไปเดือนละ 1% และบางสิ่งบางอย่างก็ต้องจ่ายเองค่ะ ในช่วงนั้นคุมอาหารอย่างเข้มงวดมาก เดิมพันชีวิตสูงมาก ทุกอย่างต้องเป็นไปตามแผนเท่านั้น ห้ามผิดคิว โรคร่วมต่างๆ ความดัน ไขมันต้องถูกควบคุมด้วยยาอย่างเคร่งครัด คุณแต้เน้นว่า คุณหมอคงได้ประเมินแล้วว่า ร่างกายยังคงรับไหว แต่ยังมีเรื่องภาวะเกล็ดเลือดต่ำ เลยจัดยาฉีดกระตุ้นเม็ดเลือดในทุกๆสัปดาห์ เป็นเวลาติดต่อกัน 2 เดือนก่อนปลูกถ่ายไต ถ้าถามถึงเนื้อเยื่อนะคะ คุณแต้บอกว่านอกจากกรุ๊ปเลือดเดียวกันแล้ว ที่ Amazing คือ HLA Matching 13 คู่ ตรงกันถึง 11 คู่ ต่างกันแค่ 2 ตัวเองค่ะ พยาบาลศูนย์ปลูกถ่ายไตบอกว่า ไม่ใช่พี่น้องกัน แต่ตรงกันมาก เวลาผ่านไป 3 เดือนกับ 15 วัน สิทธิประกันสังคมอนุมัติ ตรวจร่างกายเรียบร้อย นัดผ่าตัดปลูกถ่ายไตได้ถูกกำหนดขึ้นเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ใช่แล้วค่ะ ตรงกับวันนี้ด้วยนะคะ คือวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ปลาทูก็ขอทำคลิปเสียงนี้นะคะ มอบให้เป็นของขวัญวัน Year Anniversary ของคุณแต้และคุณกุ้งนะคะ ที่ได้ชีวิตใหม่ ได้ไตใหม่นะคะค่ะ ย้อนกลับมานะคะ สรุปแล้วนะคะ การใช้เวลาในการยื่นเอกสารของคุณแต้และคุณกุ้งเนี่ย รวมเวลาเพียง 104 วันค่ะ ขณะนั้นนะคะ eGFR ก่อนวันปลูกถ่ายไตคือ 4.8% ครีเอตินีน 8.59 ถือว่าสูงมากๆเลยค่ะ การผ่าตัดผ่านไปด้วยดี และแน่นอนว่าชีวิตเปลี่ยนเพียงข้ามวัน ปัสสาวะทันทีต่อเนื่องและมากขึ้น ค่าครีเอตินีนลดลงเหลือเพียง 0.6 การพักฟื้นในโรงพยาบาลเป็นไปอย่างราบรื่นค่ะ เรื่องราวที่ปทูเขียนนี้นะคะ เขียนตอนที่คุณแต้และคุณกุ้งเนี่ยผ่านการผ่าตัดมา 2 เดือนค่ะ ดังนั้นในตอนที่เขียนนั้นเรื่องก็คือยังใหม่ๆกรุ่นๆอยู่เลยค่ะสำหรับตอนนี้นะคะก็ผ่านมาแล้ว 1 ปีนะคะ เรื่องราวคุณแต้กับคุณกุ้งยังมีรายละเอียดอื่นๆอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆ วัคซีนต่างๆที่ได้รับนะคะ เพื่อนๆสามารถไปติดตามในเพจเตรียมตัวปลูกถ่ายไตได้ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวปลูกถ่ายไตสามีภรรยากรณีคุณแต้และคุณกุ้งนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับฟังจนจบค่ะ สวัสดีค่ะ